สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ คลิปนี้อยู่ที่หน้าข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของสำนักงานประกันสังคมนะครับ จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการคืนเงินกรณีนายจ้างและผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเกินนะครับ กรณีที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวสำนักงานประกันสังคมมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยานายจ้างและลูกจ้าง ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับการลดหย่อนอัตราส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ทั้งในส่วนของนายจ้างเหลือร้อยละสี่ลูกจ้างเหลือร้อยละหนึ่ง ซึ่งลูกจ้างจะได้รับเงินส่วนต่างคืนเดือนละ หกร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือน จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของลูกจ้าง หรือที่ปรากฏในบางสื่อว่าข่าวดีสิ้นเดือนนี้มนุษย์เงินเดือนได้เงินคืน หนึ่งพันสองร้อย บาท จากประกันสังคมนั้น นางพิสมัย หัวหน้าผู้ตรวจการกรมสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า กรณีหักเงินสมทบช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมได้มีมาตรการช่วยเหลือในเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากเดิมร้อยละห้าเหลือร้อยละหนึ่ง นายจ้างจากร้อยละห้าเหลือร้อยละสี่ และส่วนของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เดิมจากร้อยละเก้าเหลือร้อยละ หนึ่งจุดแปด ก็คือเดือนละ แปดสิบหก บาท เป็นเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนา ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งยังขยายการนำส่งเงินสมทบดังกล่าวออกไปอีกเป็นระยะเวลา สาม เดือน ก็คือเงินสมทบเดือนมีนาคมให้จ่ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินสมทบเดือนเมษายนให้จ่ายวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินสมทบเดือนพฤษภาคมให้จ่ายวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนนี้นะครับ โฆษกสำนักงานประกันสังคมขอเรียนว่า จากการขยายการนำส่งเงินสมทบดังกล่าวข้างต้นออกไป สาม เดือน พบว่ามีนายจ้างบางรายได้หักเงินสมทบผู้ประกันตนงวดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในอัตราเดิม ร้อยละห้า และนำส่งสำนักงานประกันสังคมแล้วนั้น ผู้ประกันตนที่ชำระเกินกลุ่มนี้ ขอให้นายจ้างยื่นเรื่องขอรับเงินสมทบคืน ส่วนที่ชำระเกินจากสำนักงาน เพื่อสำนักงานจะจ่ายเงินคืนผ่านทางนายจ้าง เพื่อคืนเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนต่อไป และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถยื่นเรื่องขอรับเงินสมทบคืน โดยจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ไปที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร หรือว่าจังหวัดและสาขาที่ท่านสะดวกนะครับ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อว่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง หรือผู้ประกันตนที่นำส่งเงินสมทบเกินจำนวนที่ต้องชำระ นายทศพลได้เร่งออกระเบียบสำนักงานประกันสังคมว่าด้วยการขอรับเงินสมทบที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืน ฉบับที่สอง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นายจ้างหรือผู้ประกันตนที่นำส่งเงินสมทบเกินจำนวนสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินคืน พร้อมสำเนาเอกสารประกอบ ต่อสำนักประกันสังคมด้วยวิธีการทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ หรือว่าทางแฟกซ์หรือว่าทางอีเมลนะครับ หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ หากมีข้อสงสัยสอบถามที่โทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง หนึ่งห้าศูนย์หก นี่ผมเคยลองโทรแล้วนะครับ ไม่เคยติดเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็นแบบฟอร์มคำขอรับเงินคืนนะครับ สำหรับนายจ้างเป็นผู้ยื่นคำขอนะครับ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งทางแฟกซ์หรือว่าอีเมลได้เลยนะครับ หรือว่าไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบฟอร์มสปส หนึ่งขีดสองสามทับหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้สปส หนึ่งขีดสองสามทับสามนะครับ เป็นคำขอรับเงินคืนสำหรับผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นั่นเอง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดือนที่ผ่านมาใครจ่ายเงินเกินนะครับ ก็ไปทำเรื่องขอคืนเงินประกันสังคมได้นะครับ อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ กว่าจะได้คืน แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ คลิปนี้ TaokaeYAI ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคย สวัสดีครับ